พ่อดอนสวรรค์หรือพระครูอุดมรัตนากรวัดอุดมรัตนารามนะครับได้ปัจจัยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาทครับผม
เตรียมตัวคารวะพ่อแม่ครูอาจารย์เด้อ โอกาสครับ อาดามยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกะนะมะกะรังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เต ปะมาเทนะ ตาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนภันเต เต ปะมาเทนะ ตาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนภันเต เต ปะมาเทนะ ตาวา ตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังกัมมตุโนภันเต อ่ะบอก
โลกังโลกัง จัตตารโอธรรมาวัฏันติ เป็นหยังวะ โอ้ ครูบาเรา ก็สาร ก็มือไม่ได้ก็ มีทาง ที่จะว่าจะทำเลยเนาะ
พูดจะว่าอะไรให้ญาติโยมหน่อย
พูดสักหน่อย
ขอเจริญ ญาติโยมพี่น้อง ชาวพุทธสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ พวกท่านทั้งหลายได้มา กราบคารวะครูบาอาจารย์โดยการนำของพระเดชพระคุณท่าน พระครูภาวนาวรวุฒิ ทุกๆปีเราก็มีนัดทุกปี แต่ว่าไม่ทราบว่าวัดมาวันไหน แต่ที่ว่าเราเป็นญาติธรรมเดียวกัน เป็นลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถือว่าเรามีความ กตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของเรา อย่างที่วัดเราก็มีพระเดชพระคุณ หลวงปู่อุ่นพุทธโม ท่านพระครูภาวนาก็เป็น เป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนกุฏิแท้ๆของพระเดชพระคุณสุเทศ ต่างคนต่างก็เป็นศิษย์ครูบาอาจารย์ทีนี้เราก็รักษาขนบธรรมเนียม ทำไมถึงเอา เทศกาลเข้าพรรษาเป็นที่คารวะที่เหตุที่ว่า ในฤดูกาลเข้าพรรษาก็เพราะว่าพระที่อยู่จำพรรษานั้นต่างองค์ต่างรูป บางวัดก็มีการอธิษฐานเข้าพรรษา อธิษฐานธุดงควัตร ท่านก็ไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้รับนิมนต์ทางไหนญาติโยมมาก็ได้พบพระมาพระสมาคมท่านได้เห็นท่านถ้าเป็นนอกพรรษา มันก็ไม่แน่ใจ เพราะอยู่ในพรรษานั้นหลายสิ่งหลายอย่างคือการอธิษฐานมี การที่เราทำบุญก็เป็นมีอานิสงส์ ที่สงฆ์ที่เรามาก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นนักแสวงบุญ คนที่จะเสียสละเวลา ที่มาร่วมกันหลายคนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา ฉะนั้นถ้าเรามี จิตใจเป็นกุศลแล้วไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราเสียสละได้ คุณค่าของชีวิตก็คือเวลาที่ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเวลาทุก วินาที ถ้าเราใช้มันเป็นมันจะมีเวลาทุกนาที บางคนจะไปโทษเวลาว่าไม่ได้ไปหรอกปีนี้ไม่ได้ไปหรอกไม่มีเวลา อาตมาไม่อยากพูดเลยตรงนี้มันต้องมีเวลา แต่ทางอื่นทำไมถึงไปได้เวลาเสียสละเวลาที่มันมีค่าที่เราจะได้คุณค่าของมันจริงๆคุณงามความดีที่จะอยู่กับเราจริงๆพูดง่ายๆว่าให้ให้มันมีสัจจะในตัวเอง จะจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าไปอย่าไปโทษเวลา เพราะเวลามันเป็นที่ตั้งของมนุษย์อยู่แล้วเพราะว่าในโลกของเรานี่เกิดมา อยู่ในโลกสมมติทั้งหมด ถ้าเราจะไปเอาเรื่องอื่นมา กับเวลาที่เราจะทำการดีมันสวนทาง คือทำให้เรา ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราจะทำมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันจะได้หรือไม่ได้ เราจะต้องเอาเวลาตรงนี้กันกองสะกด อย่างเราเป็นข้าราชการก็เหมือนกัน เวลาวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดพักวันฮอลิเดย์วันอะไรก็ว่า หยุดพักเราก็ตามเรื่องเวลาทำงานธรรมดามันมีค่าถ้าเรา ให้มันมีค่ากับตัวเราทุกวินาทีเลย หลวงปู่มั่นเขาถามในเวลาที่ ท่านไปอยู่ในป่าไปอยู่ในป่า นี่อาตมาก็เกิดไม่ทันหรอกคือท่านเล่าหลวงปู่ฟั่นเล่าให้ฟังเมื่อสมัยยังเป็นพระอยู่ ท่านว่าเอาไปถามหลวงปู่หลวงปู่ ไปอยู่องค์เดียวเดินธุดงค์องค์เดียวไปองค์เดียวมาดูอยู่ในป่าในเขาเนี่ย ทำผิดไหม ไม่มีสัตว์ดุร้าย ทำลายไหมไม่มีผีไม่มีสามีสัตว์ดุร้ายก็มีผิดก็ผิดทุกวัน แก้ทุกวัน ถ้าผิดแล้วเราไม่แก้ปล่อยไว้ มันจะสิงไปเรื่อยๆทำให้เราเกิด เกิดสนิมมันเป็นอะไรทีนี้ มันก็แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเรารู้จักผิดแล้ว เราต้องแก้อันนี้ก็เหมือนกันว่าเวลามันมีค่าทุกนาทีทุกวินาทีทุกลมหายใจเลย ถ้าเราทำให้มันถูก เราไปโทษเวลาว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยท้อแท้ในชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาต้องมีค่าอะไรก็แล้วแต่ลมหายใจทุกครั้ง ให้มันมีค่าทุกอย่างมันก็เกิด คุณค่าขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านเคร่งครัดในวินัยท่าน ตั้งสัจจะอันนี้เราก็เหมือนกันเราเป็นฆราวาสญาติโยม เราจะไปโทษเวลาจะไปโทษเขาเพราะเวลาเอามาเอามาให้มนุษย์เราใช้อยู่แล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่ท่านพระครู จะมาคารวะเวลาท่านนี้กำหนดเวลามันคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆก็ไม่ว่ากันเราจะต้องมาอันนี้ นี่แหละคือว่ามันมีคุณค่าของเวลา เราอย่าไปโทษเวลาต้องให้มีคุณค่าทั้งหมด ไปท้าหลวงปู่ผิดทุกวันแก้ทุกวันแต่ว่าเอ้า องค์เดียวแก้แก้ตัวเราเราทำผิดเราก็ทำผิดคนเดียว คนอื่นจะแก้ได้เลย ไอ้พวกนักโทษเหมือนเขาเขาจับไปก็ตามมาตราที่เขามีแค่นั้นแต่ตัวที่จะแก้ได้ก็คือตัวเขาเอง ถ้าเขายังไปเพื่ออยู่ก็แสดงว่าเอาเวลาไป ใช้โดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเพราะฉะนั้นให้มันมีคุณค่า ทุกนาทีต้องมีค่าทั้งหมด อย่างเราจะทำงานความดีก็เหมือนกันนะ การเสียสละเวลาก็เหมือนกันเงินทอง ของมีค่าที่สุดเรายังให้ได้เพราะอะไรเพราะเราอยากทานคือเราเอาผลทานของเรามันจะกลับมาหาตัวเรา เราไม่ได้อะไรแต่เราได้ความสุขเรามีความสุข มีคนเราสบายใจ ทุกคนจะมาเชื่อว่าที่มาวันนี้ที่การให้ทานบาทนึง หรือยี่สิบบาท ร้อยห้าสิบบาทอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธา คำว่าศรัทธาเนี่ยเก่งค่าจริงๆเหนือกว่า อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเหลือทุกอย่างมันให้ได้ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะมันมีศรัทธา คือมันเลื่อมใส ศรัทธาก็มีสองอย่างนะมีเลื่อมมีเสื่อม เพราะนั้นถ้าเสื่อมศรัทธามันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเสื่อมศรัทธาไม่เอาหรอกไม่ทานนะฮะคือไม่เกิดศรัทธานั่นก็คือมันคือไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามีศรัทธาแล้วเอาเราต้องแน่วแน่ ก็เหมือนเวลา อาตมาไปพูดที่ไหนก็แล้วแต่ ไปเทศไป ให้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเวลานี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเวลานั้นมีมีค่าทุกอย่าง เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ พวกเครื่องใช้ของสอยต่างๆก็มีเวลาอย่างเราใช้โทรศัพท์ถ้าเวลามันหมดมันแล้วก็ตัดเลยเวลาก็คือเวลา ถ้าเราจะต่อเวลาเราก็ต่อไปถ้าเราไม่ต่อเขาก็เขาก็ไม่ปล่อยคืนให้อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเราไปทานมันก็ได้คุณทานทานมันกลับมาหาตัวเรา กลับมาเราได้ความสุขเรามีความสุขเราได้ทานเราได้ให้ได้เพราะความบริสุทธิ์ใจการให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกันในทาน อาจจะมาในปรารภบ่อยครั้งเนี่ยท่านพระครูถามพระดูวัดก็ได้ เป็นพระครูภาวนาเป็น เป็นธรรมะ สหธรรมิกที่ดีที่สุดปรึกษาเรื่องธรรมะเรื่องภายใน ก็บอกว่าท่านทำได้ไหมเมื่อกี้ก็คุยกัน ท่านทำได้ไถ่ชีวิตโคนปีหนึ่งเป็นร้อยตัวสองร้อยตัวทุกปีต่อต่อปีปีเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ก็เพราะว่าไม่ต้องไปท่องสัพเพสัตตาเลยเพราะเราทุกปีแล้วก็ให้ชีวิตเขาตัวหนึ่งไปเลยเป็นกับเป็นการรวมความได้บุญได้กุศลทีนี้โยมก็เข้าใจโยมเข้าใจคำว่าโยมเขาเอาเงินมาให้ถึงเวลาก็มานั่นแหละนั่นแหละคือมันเกิดศรัทธามันบุญเขาได้บุญคือว่าของที่มันมีราคาที่ที่เราหวงแหนที่เราให้ที่มันเกิดศรัทธาขึ้น มันมากกว่า นี่ว่าคือว่าศรัทธา วัวตัวหนึ่งควายตัวหนึ่ง กี่บาทเป็นเป็นเป็นหมื่นเนาะเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่นบาทนะ แต่แม่ จะเป็น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยเขายังเสียสละเวลาได้นี่คือการให้เราจะไปเสียดาย เสียดายถ้าเราจะ เรื่องการทาน เชื่ออะไรก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อทาน สิ่งที่ผลทานมันได้จริงๆด้วย อย่างเราอยู่ทุกวันมีชีวิตอยู่เหมือนกันคงต้องทานทานอาหารเราก็อิ่มอิ่มแล้วก็มีความสุขความสบายอันนี้คือเราได้ทานเราก็มีความสุขเพราะเราได้ทานสิ่งที่ได้มามีอะไรไม่มีอะไรแต่เรามีความสุขนั่นแหละทุกคนก็ปรารถนาความสุขแต่ทำไมไม่อยากทำแต่ทำไมไม่ได้ทุกข์ เพราะเราไม่เสียสละ เรายังเรายังมี การลงลังเลวิจิกิจฉาอยู่ คือมีสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางไม่มีทางที่จะได้ทานไปก็ไม่ได้เลยเพราะมันยังมีวิจิกิจฉาอยู่ในตัวเราถอดออกจากมันไม่ได้เพราะฉะนั้นคือเราเสียสละเราก็ต้องมองอะไรเลยคือเราจะต้องได้ ไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ไม่ได้อะไรเลยเราได้ความดีใจเราภูมิใจที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่างของที่มันมีค่าเนี่ยถ้าเราเกิดศรัทธาอะไรเนี่ย ตัวนั้นแหละคือมันมีความสุขเดียวสักวันหนึ่งมันจะย้อนมาหาเรา เชื่อว่าคงจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ญาติโยมทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ที่มาวันนี้คงจะเป็นแบบนั้นทุกคนนะถ้าไม่เป็นไม่มาหรอกไม่ไม่มาแบบนี้โอ้ยไม่ไปไปปีหน้าค่อยไป อย่าไปผูกวันอย่าไป อาอย่าไป ผัดวันประกันพรุ่งมันมันเสียเวลาได้ถึงทั้งทั้งเวลามันมาได้ดีแล้วเราทำไมไปหยุดมันถ้าไปหยุดชะงักแล้วก็เอาเลยไม่ไปปีเดียวปีหน้าปีต่อไปต่อไปจางไปจางไป ก็หายไปไม่ไปหายไปทีนี้เพื่อนที่ไปร่วมทางไอ้คนนั้นทำไมไม่มาคนนี้ว่าเขาลาแล้วเขาไม่มาแล้วอย่างนี้นะนี่แหละทำเวลาให้เสียไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นเราได้แล้วเกือบจะได้แล้วอย่างเป็นพระเกือบจะได้เป็นอรหันต์แล้วแต่มันมาตกนรกมันก็เลยเสียเวลาเสียเวลาไปตกนรกอีกหลายปีนะความมันจะได้แล้วมาฟื้นอีกยูเทิร์นกลับอีกเสียเวลาเพราะฉะนั้นญาติโยมทุกคน อาตมาคิดว่าคงจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะอะไร เพราะท่านพระครูภาวนายืนยันอยู่เป็นลูกศิษย์ด้วยไปไหนมาไหนไปด้วยกันเก่งไงอาตมายังไม่มีบารมีถึงขนาดนั้นนะอันนี้พูดถึงคนอื่นนะตัวเองยังไม่มีไม่มี มีเก่งมีตัวเก่ง บวชนานก็จริงอยู่คนเราที่บวชนานแต่ไม่ใช่ว่าได้บุญทุกคนนะ คือคือบวชนานก็ต้องมีบารมีด้วย ไม่ใช่ว่ามีแต่พรรษาอายุพรรษาเยอะ บารมีน้อยก็แสดงว่า ไม่มีบริวารไม่มีเราก็พยายามสร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไม่มีความท้อแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่คนเราเนี่ยทำดีไม่ไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก เพราะว่าใครก็มีอยากโฆษณาเพราะมันไม่ได้อะไรไม่ได้ตามด้วยความดีเขาไม่ได้ขายความดี ชั่วก็ไม่ได้ขายบาปก็ไม่ได้ขายดีก็ไม่ได้ขายเพราะฉะนั้นความดีความชั่วเขาก็อยู่อีก อีกอีกภพภพหนึ่ง ทีนี้มนุษย์เราต้องคนคนที่อยากได้จริงๆต้องประพฤติปฏิบัติมันจึงจะได้เขาไม่ได้อยู่กับพวกเรานะบาปบุญเขาไม่อยากอยู่เลยถ้าเรามาหาเราหามันจึงจะได้ ถ้าอยากได้บุญเราไม่ได้ทำบุญเลยบุญมันจะอยู่กับเราไหมไม่ได้ ถ้าเราอยากได้ของเนี่ยถ้าเราไม่ไปซื้อเอามันจะได้เขาไม่ให้ไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็เหมือนกันพุทธเจ้าจะบอกทานศีลภาวนาสามอย่าง ถ้ามีทานแล้วก็ต้องมีศีลมีศีลแล้วก็ภาวนา สำเร็จแล้วที่การทานการให้ อันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆเนาะจะให้เป็นคติธรรมแก่ญาติโยม ที่มาวันนี้ทุกปีอาตมาก็ไม่ได้ค่อยพูดหรอกที่ท่านพระครูท่านก็มากระซิบไม่พูดเล็กๆน้อยๆความรู้น้อยเหมือนท่านเลยท่านเขียน ไม่มีอะไรพระบ้านนอก ปกติก็อยู่เป็นเจ้าวาดนี่แต่ว่าที่จำพรรษาก็อยู่วัดเล็กๆอยู่องค์เดียวเงียบๆนะ สมถะ สมถะจนจนไม่มีคนอยากไปเลยมันกันดารเกินไป แต่ก็คงจะไม่ว่ากัน มันเป็นมันเป็นกิ้งก่าเป็นกระปอมบันเป็นกระปอมเดี๋ยวก็เปลี่ยนสีนี่คือเขาปั๊บเขาเก็บไม้มันก็เรามันก็ปั๊บมันเคียงเงาอะไรนี่คือยากติเขาได้ไหมก็เราต้องปั๊บเขาก็สิ่งแวดล้อมปั๊บไปปั๊บมา ต้องรู้ทันนะอย่างนี้อาตมาก็ให้ข้อคิดในเพียงนี้นะเออเล็กๆน้อยๆก็ ต้องขอ